ถ้าหลบหมัดไม่ดีนะครับผมมีน็อกแน่นอนฮะ
ตัวเอาไว้ดีๆนะครับ ผมอาจจะน็อกคุณได้นะครับ
Idol Fight ซีซั่นสี่ สนับสนุนโดย Total Manly ราชาบ็อกซิ่ง Beat Active ไบเทคบุรี
สวัสดีครับ ผมนิวจากช่อง Fit and Travel นะผมก็เป็นครีเอเตอร์สายท่องเที่ยวแล้วก็สายบันเทิงนะผมรอบที่แล้วเนี่ยซีซั่นสามผมก็ต่อยมาแล้วนะครับ ก็ได้เข็มขัดมาเส้นหนึ่งนะครับผมครั้งนี้ก็เลยอยากที่จะเอาเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งมาพาดบ่าผมมันจะได้แบบ balance กันอย่างเนี้ยไม่หนักข้างนะผมใช่ก็อยากจะมาพิสูจน์ความสามารถของเราด้วยว่าเราสามารถทำได้อีกอีกรอบหรือเปล่านะผม
สวัสดีครับ ผมหนึ่งวัชริกา มาจากช่อง TikTok หนึ่งวัชริกา Channel ทำคลิปเกี่ยวกับการวิ่งสไลด์รับคำท้าออกกำลังกายครับผม ก็ได้ติดตามชมการถ่ายทอดสดทางทีวีนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาชกในรายการนี้สักครั้งหนึ่งครับผม
ตอนแรกที่ทีมงานส่งรูปมาให้เนี่ยนะว่าคู่ชกเป็นใครเนี่ยก็แบบโอ้ โอ้ยคนนี้เหรอวะคือกล้ามใหญ่จังคือพี่ก็แบบร่างกายโคตรโคตรฟิตโคตรดีมากซึ่งผมก็ต้องพยายามแบบว่าเออ up แล้วก็ train ร่างกายเนี่ยฟิตร่างกายเพื่อแบบต้องเอาไว้เท่าเขาไว้ได้แล้วผมไม่นั้นแบบก็ อาจจะเสียเปรียบเรื่องร่างกายนิดนึงนะครับผม
ก็จากที่ได้ศึกษามาในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ก็เป็นคู่ชกที่ ต้องระวังเหมือนกันครับ ประมาทไม่ได้ครับ เขาก็มีชั้นเชิงมวยที่ดีในระดับหนึ่งเลยครับผม จุดแข็งของผมก็คือการหลบหมัดแล้วก็ฮุกลำตัว
ความเร็วครับผมความไวแล้วก็ความหนักครับผมใช่หมัดอย่างเงี้ยครับผมหนักครับผมถ้าโดนเป็นทีนึงก็ก็ล้มอะครับผมใช่ครับ ตอนนี้ก็จิตใจก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าร่างกายเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องฟิตเพิ่มอีกเยอะนึงนะผมแล้วก็เรื่อง skill ในการซ้อมก็ต้องเพิ่มอีกนิดนึงนะผมกว่าจะถึงวันชกก็คิดว่าน่าจะพร้อมเต็มร้อยพอดีครับ
ซ้อมเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเลยครับผม ซ้อมได้ประมาณสองเดือนนะครับ ผมก็พยายามฟิตซ้อมแล้วก็เรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม
ฝากไปถึงคู่ชกของผมนะผมก็ซ้อมเยอะๆนะผมนะฮะฟิตดีๆนะผมใช่ก็วันนั้นผมเต็มที่แน่นอนผมเต็มที่แน่นอนไม่มีคำว่าแบบออมมือออมไหล่นะผมบนเวทีละก็เอาให้สนุกเอาให้มันนะผมเอาให้สุดฮะ
ถ้ามัวแต่เอาแต่เที่ยวนะ ถ้าไม่ฝึกซ้อมดีๆนะครับ ระวังตัวเอาไว้ดีๆนะครับ ผมอาจจะน็อกคุณได้นะครับผม
เอฟ ซี แฟนๆทุกคนที่คอยคอยเชียร์แล้วก็คอยให้กำลังใจนะผมก็จะทำให้เต็มที่ไม่ให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะผมทุ่มสุดตัวฮะ
กำลังใจก็มีมีมาจากแฟนของผมที่ส่งกำลังใจให้นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ช่วยกันนะครับมา train ให้ผมครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ผมครับผมฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยครับผมจะสู้ให้เต็มที่ครับผม
สุดท้ายก็ขอฝากทุกคนนะผมเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะผมแล้วก็ฝากไปกดติดตามไว้ด้วยนะผมช่อง Fit and Travel นะผมยังไงไฟนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ในเรื่องของเชิงมวยผมอาจจะเป็นรองนะครับแต่ถ้าเรื่องความหล่อผมไม่เป็นรองใครแน่นอนครับผม
Idol Fight ซีซั่นสี่ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ และวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ณ Beat Active ไบเทคบุรี